เรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกตรงที่ว่าพ่อแม่นี่ร่างกายนี่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงคุณพ่อนี่ก็ขานี่ขาดไปข้างส่วนคุณแม่นี่ก็เกิดเหตุจนถูกตัดขาเนี่ยไปสองข้าง
ชื่อข้าวเปลือกครับ
คุณตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
บึกบึนมากเลยติดทีมชาติ
ไปกีฬา
เยาวชนใช่ไหมแข่งต่างประเทศ
ประเทศเช็กครับ สเปนครับ
ปลื้มสุดๆเลยครับ
พ่อแม่พร้อมที่จะใช้ร่างกายที่ไม่แข็งแรงทำตามกำลังที่มีพ่อขายอาหารอีสานแม่ก็มีร้านซักรีดหาเงินสนับสนุนลูกตอนนี้รายได้ก็ไม่ได้เยอะนะ
ก็ไม่ได้เยอะครับแต่ก็พร้อมเพราะอยากให้เขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้พ่อกับแม่ก็ไม่มีวันนี้
ความภูมิใจของเราทั้งสองคนแล้วก็บวกเขามาอีกหนึ่งคน
ปัญญาปันสุขพฤหัสนี้หนึ่งทุ่มตรง